สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันในเอกสารที่สำคัญมากๆค่ะ มีผลต่อโครงสร้างการเมืองไทยเราโดยตรงเลย นั่นก็คือ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป้าหมายหลักๆ ของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจสาระสำคัญของการแก้ไขครั้งนี้นะคะ โดยเฉพาะเลยคือเรื่องระบบการเลือกตั้ง สส หรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเรานี่แหละค่ะ เพราะเป็นนกลไกพื้นฐานเลยนะคะ ที่จะส่งผลว่าเราจะได้ใครมาเป็นผู้แทนในฝ่ายนิติบัญญัติ การเข้าใจเรื่องนี้เลยสำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่คนที่ตามการเมืองนะคะ แต่สำหรับเอ่อท่านที่อาจจะต้องทำงานเกี่ยวกับภาครัฐ หรือเตรียมตัวสอบในตำแหน่งต่างๆ ที่ต้องใช้ความรู้ด้านการบริหาร หรือโครงสร้างการปกครอง ก็น่าจะต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีเลยค่ะ ทบทวนกันนิดนึงนะคะ การแก้ไขฉบับนี้เนี่ยเขาประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แล้วก็มีผลบังคับใช้ในวันถัดมา ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนกติกาใหญ่ครั้งหนึ่งเลย
ครับ ถูกต้องครับ การปรับเปลี่ยนเรื่องระบบเลือกตั้งนี่เป็นเรื่องใหญ่เสมอเลยนะครับ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นเลยว่าเราจะได้ผู้แทนปวงชนมายังไง การทำความเข้าใจตรงนี้เลยสำคัญมากครับ จะได้รู้ว่า เอ๊ะ โครงสร้างอำนาจ การตัดสินใจในสภา มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนได้บ้าง
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นกันเลยดีกว่าค่ะ จุดแรกเลยที่เห็นชัดๆนะคะ ก็คือองค์ประกอบของสภาผู้แทนราษฎร อันนี้คือแก้ในมาตรา แปดสิบสาม ถ้าดูจากเหตุผลท้ายประกาศสะใช่ไหมคะ ของเดิมเนี่ย สสแบ่งเขต สามร้อยห้าสิบ คน แล้วก็แบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน รวมกัน ห้าร้อย
ครับ สามร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ แต่พอแก้ใหม่ปุ๊บกลายเป็นสสแบบแบ่งเขต สี่ร้อย คน แล้วก็สสแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน
อือหือ
รวม ห้าร้อย เท่าเดิมนะคะ แต่ว่าสัดส่วนข้างในนี้เปลี่ยนไปเลย
ครับผม เขตเพิ่ม บัญชีรายชื่อลด
แล้วที่มาคู่กันเลยคือระบบการลงคะแนนก็เปลี่ยนกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งสองใบค่ะ
อ่า กลับมาเป็นสองใบ
ใช่ค่ะ ใบหนึ่งก็เลือกสสเขตที่เราชอบ อีกใบก็เลือกพรรคที่เราหนุนในระบบบัญชีรายชื่อ การลงคะแนนก็ยังโดยตรงและลับเหมือนเดิมค่ะ
ครับ ตรงเนี้ยน่าสนใจมากครับ คือการปรับสัดส่วนกับการใช้บัตรสองใบเนี่ย มันมีนัยยะซ่อนอยู่ การเพิ่มสสเขตเป็น สี่ร้อย คนเนี่ย เอ่อ อาจจะมองได้ว่าต้องการให้สสใกล้ชิดพื้นที่มากขึ้นไหม ดูแลปัญหาคนในเขตได้ดีขึ้น แต่ในทางกลับกัน พอสสบัญชีรายชื่อลดเหลือแค่ หนึ่งร้อย คน มันก็อาจจะกระทบเอ่อบทบาทของพรรคในภาพรวม หรือการดันนโยบายระดับชาติก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนบัตรสองใบ อันนี้ชัดเจนครับ คือแยกเจตนาคนเลือกตั้งเลย เลือกคนที่ไว้ใจในเขต กับเลือกพรรคที่ชอบนโยบายหรืออุดมการณ์ในระดับประเทศ
ต่างจากก่อนหน้านั้นที่เป็นบัตรใบเดียวที่คะแนนมันมันพัวพันกันไปหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บัตรใบเดียวก่อนหน้านั้น คะแนนเดียวถูกเอาไปคำนวณทั้งสสเขต และสสบัญชีรายชื่อเลย
ค่ะ แล้วในมาตรา แปดสิบสาม ที่แก้เนี่ยเขาก็วางเผื่อไว้นะคะ ถ้าเกิดตำแหน่งสสว่างลง หรือว่าเอ่อสสบัญชีรายชื่อมีไม่ครบร้อยคนจริง ๆ สภาก็ให้มีสมาชิกเท่าที่มีอยู่
ครับ อันนี้ก็เพื่อให้สภาทำงานต่อไปได้ไม่สะดุดครับ
ค่ะ ทีนี้ประเด็นถัดมาที่ต่อกันเลย แล้วก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจเหมือนกันคือ แล้วสสเขต สี่ร้อย คนเนี่ยจะคำนวณยังไงว่าจังหวัดไหนควรมีกี่คน แล้วจะแบ่งเขตกันยังไง อันนี้อยู่ในมาตรา แปดสิบหก ที่แก้ใหม่ เอ่อ ถ้าจะให้ลงทุกขั้นตอนอาจจะยาวไปนิดนึงนะคะ แต่หลักการสำคัญสำคัญเลยคือ เขาจะเอาจำนวนราษฎรทั้งประเทศของปีล่าสุดก่อนเลือกตั้ง มาตั้ง แล้วก็หาด้วย สี่ร้อย
ครับ หารด้วยจำนวนสสเขตทั้งหมด เพื่อหาอัตราส่วนประชากรต่อสสหนึ่งคน
ใช่ค่ะ พอได้อัตราส่วนนั้นมาก็เอาไปจัดสรรให้แต่ละจังหวัด จังหวัดไหนคนน้อยกว่าเกณฑ์เฉลี่ยก็ได้ไปเลยหนึ่งคน การันตี
ครับ มีขั้นต่ำหนึ่งคน
ส่วนจังหวัดที่คนเยอะกว่าเกณฑ์ก็จะได้สสเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนประชากรที่เกินเกณฑ์นั้นมาค่ะ
แล้วก็มีกลไกจัดการเศษด้วยใช่ไหมครับ พอหารแล้วมันอาจจะไม่ลงตัวเป๊ะๆสี่ร้อย คน
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้ก็น่าสนใจ ถ้าคำนวณตามสัดส่วนแล้วมันยังไม่ครบ สี่ร้อย เนี่ย เขาก็จะมีวิธีปัดเศษ คือให้จังหวัดที่มีเศษเหลือเยอะสุด ได้สสเพิ่มไปก่อน แล้วก็ไล่ลำดับลงมาจนครบ สี่ร้อย พอดี
อ๋อ ครับ คือพยายามให้การจัดสรรที่นั่งมันสะท้อนจำนวนประชากรให้มากที่สุด แล้วก็มีวิธีปิดช่องให้ครบ สี่ร้อย คนจนได้
ก็ดูเป็นระบบดีนะคะ พยายามให้เป็นธรรมตามจำนวนประชากร
ครับ หลักการก็คือการจัดสรรตามสัดส่วนประชากร แล้วก็มีกลไกจัดการเศษนี่แหละครับ เพื่อให้เป็นธรรมและได้จำนวนครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญ
แล้วพอได้แล้วว่าจังหวัดนี้มีสสได้กี่คน การแบ่งเขตข้างในจังหวัดนั้นๆล่ะคะ มีหลักเกณฑ์ไหม
มีครับ ในมาตรา แปดสิบหก ก็กำหนดหลักๆ ไว้ สอง ข้อนะครับสำหรับจังหวัดที่มีสสได้มากกว่า หนึ่ง คนนะ หนึ่ง คือต้องแบ่งพื้นที่จังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งให้เท่ากับจำนวนสสที่จังหวัดนั้นจะได้ และ สอง อันนี้สำคัญมาก คือแต่ละเขตต้องมีพื้นที่ติดกัน และมีจำนวนราษฎรใกล้เคียงกันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ๋อ ต้องพื้นที่ติดกันแล้วก็คนต้องพอๆกันด้วย ทำไมถึงสำคัญคะตรงนี้
สำคัญมากครับ พื้นที่ติดกันเนี่ยก็เพื่อให้เขตมันดูสมเหตุสมผลทางภูมิศาสตร์ ไม่ใช่แบบโดดไปโดดมา ส่วนจำนวนราษฎรใกล้เคียงกันเนี่ยก็เพื่อให้สสแต่ละคนเป็นตัวแทนของคนจำนวนพอๆกันครับ มันคือหลักความเท่าเทียมของคะแนนเสียง one person one vote value หลักการนี้ช่วยป้องกันปัญหาที่เขาเรียกว่า gerrymandering นะครับ คือการลากเส้นแบ่งเขตแบบพิสดารเพื่อให้พรรคตัวเองได้เปรียบ การกำหนดแบบนี้ในรัฐธรรมนูญก็เหมือนเป็นหลักประกันเบื้องต้นครับ
เข้าใจเลยค่ะ ชัดเจนมาก ทีนี้พอเราเห็นภาพสสเขต สี่ร้อย คนแล้วนะคะ แล้วอีก ร้อย คนที่เป็นสสบัญชีรายชื่อล่ะคะ เขามาจากไหน อันนี้ก็อยู่ในมาตรา เก้าสิบเอ็ด ที่แก้เพิ่ม หลักการคือเขาจะเอาคะแนนรวมทั้งประเทศเลยนะคะ ที่แต่ละพรรคได้จากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ คือจากบัตรใบที่สองอะค่ะ เอามากองรวมกัน แล้วก็คำนวณเพื่อจัดสรร ร้อย ที่นั่ง นี้ให้พรรคต่างๆ ตามสัดส่วนคะแนนที่ได้ไป
ใช่ครับ แนวคิดก็คือจำนวนสสบัญชีรายชื่อที่พรรคจะได้ มันควรจะสัมพันธ์โดยตรงกับคะแนนนิยมที่คนทั้งประเทศมอบให้พรรคนั้นๆ ผ่านบัตรใบที่ สอง ระบบนี้เลยจะสะท้อนภาพรวมความนิยมพรรคระดับชาติได้ดี
แล้วใครในบัญชีจะได้เป็นสสเหรอคะ
ก็เรียงตามลำดับในบัญชีที่พรรคยื่นไว้กับกกตตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเลยครับ คนที่อยู่เบอร์ต้นๆ ถ้าพรรคได้คะแนนถึงเกณฑ์ ก็จะได้เป็นสสไปตามลำดับนั้นเลย
อ๋อค่ะ แสดงว่าระบบนี้ก็พยายามจะเอ่อผสมกันระหว่างการเลือกคนในพื้นที่ผ่านสสเขต กับการเลือกพรรคจากนโยบายหรือภาพรวม ผ่านสสบัญชีรายชื่อด้วยบัตรสองใบ
ถูกต้องครับ พยายามสร้างสมดุลระหว่าง สอง มิตินี้ แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่ารายละเอียดปลีกย่อยมากๆ เช่น สูตรคำนวณเป๊ะๆ จะมีเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำไหม หรือเงื่อนไขอื่นๆ เนี่ย มันจะไปอยู่ในกฎหมายลูกอีกที
อ๋อค่ะ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส
ใช่ครับ รัฐธรรมนูญจะวางแค่กรอบใหญ่ ๆ กับหลักการไว้
ค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้พอเราเห็นการเปลี่ยนแปลงกลไกแบบนี้แล้ว ลองย้อนไปดูเหตุผลที่เขาเขียนไว้ท้ายประกาศสั่นหน่อยไหมคะ ว่าทำไมเขาถึงต้องแก้เรื่องพวกนี้ เหตุผลที่ให้ไว้นะคะ สรุปคร่าวๆก็ประมาณว่า หนึ่ง คือเขามองว่าสัดส่วนเดิม สามร้อยห้าสิบ เขตกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บัญชีรายชื่อเนี่ย มันอาจจะยังไม่ค่อยสอดคล้องกับจำนวนประชากรในเขตเท่าไหร่
อืม
สอง คือเขาเชื่อว่าถ้ามีสสเขตเยอะขึ้นเป็น สี่ร้อย คน จะทำให้ดูแลปัญหาประชาชนในพื้นที่ได้ใกล้ชิดขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม คือต้องการให้การคำนวณสสบัญชีรายชื่อมันชัดเจน เป็นธรรมแล้วก็เคารพหลัก หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง และ สี่ คือการกลับไปใช้บัตรสองใบเนี่ยจะช่วยให้ประชาชนแสดงเจตจำนงได้ตรงจริงมากขึ้น คือแยกได้ระหว่างเลือกคนกับเลือกพรรค
ครับ จะเห็นว่าเหตุผลที่เขาประกาศมาก็พยายามจะเชื่อมโยงให้เห็นว่า ระบบเดิมมีปัญหาหรือข้อจำกัดตรงไหน แล้วการแก้ไขครั้งนี้มันมาตอบโจทย์นั้นได้อย่างไร เช่น ปัญหาไม่ใกล้ชิด ก็แก้โดยการเพิ่มสสเขต หรือปัญหาเจตจำนงไม่ชัด ก็แก้โดยบัตรสองใบ อะไรแบบนี้นะครับ เป็นการให้เหตุผลสนับสนุนการเปลี่ยนแปลง
แต่มีจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆๆๆเลยนะคะ ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือเรื่องผลบังคับใช้ค่ะ ว่าไอ้ที่แก้แก้มาทั้งหมดเนี้ยมันเริ่มใช้เมื่อไหร่ อันนี้อยู่ในมาตรา หก บทเฉพาะกาลสำคัญยังไงคะ
สำคัญมากครับ เพราะบทเฉพาะกาลเขียนชัดเลยว่า การแก้ไขในมาตรา แปดสิบสาม เรื่องจำนวนสส บัตร สอง ใบ มาตรา แปดสิบหก เรื่องคำนวณเขต แบ่งเขต และมาตรา เก้าสิบเอ็ด เรื่องคำนวณบัญชีรายชื่อเนี่ยยังไม่ได้ใช้ทันทีณวันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญแก้ไขนี้นะครับ
อ้าวเหรอคะ แล้วจะเริ่มใช้เมื่อไหร่คะ
บทเฉพาะกาลบอกว่ากติกาใหม่ทั้งหมดนี้จะเริ่มใช้กับการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไป ครั้งแรกหลังจากวันที่รัฐธรรมนูญแก้ไขฉบับนี้ประกาศใช้ครับ
อ๋อ ก็คือหลัง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ถ้ามีการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกเมื่อไหร่ ก็ค่อยใช้ระบบใหม่นี้
ใช่ครับ นั่นหมายความว่าในช่วงระหว่างที่แก้รัฐธรรมนูญแล้ว แต่ยังไม่ถึงเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกเนี่ย ถ้าสมมติมีเลือกตั้งซ่อม หรือต้องทำอะไรตามกติกาเดิม มันก็ยังต้องใช้บทบัญญัติเดิมก่อนแก้อยู่นะครับ รวมถึงกฎหมายลูกเดิมด้วย
โหตรงนี้ต้องระวังเลยนะคะเนี่ยสำหรับคนที่จะต้องเอาความรู้ไปใช้หรือวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองหรืออย่างที่บอกค่ะ คนที่เตรียมสอบต่างๆ ที่ต้องเข้าใจโครงสร้าง
ใช่ครับ ต้องรู้ว่าณเวลานั้นๆเนี่ยเราอยู่ภายใต้กติกาชุดเก่าหรือชุดใหม่แล้ว จะได้ประเมินสถานการณ์หรือตอบคำถามได้ถูกต้องไม่สับสนครับ
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สรุปภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้นะคะ เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย เราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญคือ โครงสร้างสสเป็น สี่ร้อย เขต บวกร้อยบัญชีรายชื่อ
ครับ
การกลับไปใช้บัตรเลือกตั้ง สอง ใบ วิธีคำนวณสสทั้ง สอง แบบที่ปรับใหม่ แล้วก็เงื่อนไขสำคัญคือ มันจะเริ่มใช้จริง ๆ ก็ต่อเมื่อมีการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกหลังประกาศใช้ ซึ่งถ้าดูตามเจตนารมณ์ที่เขาบอกไว้ ก็เหมือนจะมุ่งหวังให้ได้สสที่ใกล้ชิดประชาชนมากขึ้น แล้วก็สะท้อนคะแนนนิยมพรรคในภาพรวมได้ชัดเจน เป็นธรรมมากขึ้น
ครับ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างที่สำคัญเลย แต่ทีนี้มันก็มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับว่า
ค่ะ
การเปลี่ยนระบบเลือกตั้งแบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อพลวัตทางการเมือง หรือเสถียรภาพของรัฐบาลในระยะยาวจริง ๆ ยังไงบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การทำงานร่วมกัน หรือปฏิสัมพันธ์ระหว่างสสเขตที่จำนวนเพิ่มขึ้นเยอะมาก กับสสบัญชีรายชื่อที่ลดจำนวนลงไปพอสมควร ภายใต้โครงสร้างใหม่นี้มันจะเป็นยังไงต่อไป
อืม น่าคิดตามเลยค่ะ
ครับเพราะการเปลี่ยนกติกาพื้นฐานเนี่ยมันย่อมส่งผลต่อแรงจูงใจ ต่อพฤติกรรมของนักการเมืองพรรคการเมือง แล้วก็ส่งผลต่อการตัดสินใจของคนเลือกตั้งด้วย ผลลัพธ์จริง ๆ มันจะเป็นไปตามที่เขาตั้งใจไว้ไหม หรือมันจะมีผลข้างเคียงอื่น ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงหรือเปล่า อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามสังเกตการณ์และก็วิเคราะห์ข้อมูลจากการเลือกตั้งครั้งต่อๆไป รวมถึงต้องมีการศึกษาในเชิงลึกกันต่อไปครับ ถึงจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นในระยะยาว
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ